โอเคครับ วันนี้เราทำอะไรครับพี่เจ้า
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยเข้า Google มาเลื่อนๆมาเจออูฟูฟู กูเลยว่าจะจัด
เอา
tier list Minecraft mob ตัวไหนเก่งที่สุด
ดีกว่าอ้าวเฮ้ย อ้าวพูดไม่พร้อมกูอ้าวเฮียแล้วเอาช่างแม่งเอาเป็นว่า มาครับ ม็อบตัวไหนเจ๋งที่สุดครับ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรครับ
อ่ะ
ไววิลเลจเจอร์กับ
อันนี้เป็น villager กับ villager อันนี้จะเป็นอาชีพ
อาร์มเลอร์วิลเลจเจอร์
เป็นอาชีพ
ตีเหล็กดีกว่าครับ
โอเคจีเหล็กนะขอวิน วัวเห็ดกับเบรส
เกรดครับ
นี่ว่าบัวเห็ดมันให้ซุปเราได้เว้ย
อีกตัวหนึ่ง
มัน
อีกตัวหนึ่งดับแล้วต้องเอาไปทำเป็นแบบลูกตานะพี่
เอาไปครับใช่เอาไปทำจบเกม
ใช่เอาไปครับ
จะเอาอาหารหรืออยากจบเกม
ใช่ใช่ จบเกมจบเกม ม็อบตัวไหนเก่งกว่าพี่ม็อบตัวไหนเก่งกว่า
แล้วไอ้เป้ว่าไงครับคุณเป้ว่าไง
อืมโอ้โห
ม็อบตัวไหนเก่งกว่าครับเบดหรือ
คิดว่าไงครับคุณเป้
วัวเห็ด
บัวเหตุครับ
ผมไม่เห็นด้วยครับผมคัดค้าน ตัวไหนเก่งกว่า
อุ้ย
จะถามผมทำไมวะ
ผมเลือกเบดครับ
ผมว่าผมให้บัวเห็ดนะเพราะว่าผมอร่อย
โอเคครับประชาธิปไตยแล้วแต่ครับ
โทรศัพท์คุณดับอีกแล้ว
กดรีบกด
โอเคบัวเห็ด วัดรูม
บราวมัดรูม
เปอร์กับ
ครีปเปอร์หรือจิ้งจอกสีขาว
ไอ้จิ้งจอกหิมะ
เลือก creeper ครับ เป็นโลโก้เกม
คีเปอร์ ชีชีตติ้ม
หมาป่า
หมาใหม่กับจิ้งจอก เป็นหมา
ผมเลือกจิ้งจอกนะครับ
ไอ้ที่กินหมาที่มาใหม่
เลือกจิ้งจอกนะครับ
จิ้งจอกมันฆ่าไก่ไอ้นี่ฆ่าหมาฆ่าแกะคุณเป้คิดว่าไงครับ
เป้คิดว่าไงครับ
อ๋อ
เป้คิดว่าไงครับ
ผมว่า จิ้งจอกครับ
จิ้งจอกครับจิ้งจอก
อ่า โอเคความงามไอ้วูกุมวูเอ่อมติ
พ็อกเก็ต
อันนี้
บอทเต็ด
ไม่รู้ครับกลัวหมากูเลือกหมา
เลือกหมาอ้าว กันว่าเราเลือกตามใจอันไหนดีกว่า
วิลเลจเจอร์
ตามใจเราเชฟวิลเลเจอร์หรือ
ไม่ได้ตามใจ
เพียววูฟเผา อ่านอังกฤษไม่เก่งพี่
อืม เป็นหมา
ป้าธรรมดาครับ
skin คลาสสิกอะ
เลือกอะไรกันครับ
สำหรับตัวผมเรียกหมาผมเลือกหมานะ
ผมเลือกหมาผมเลือกหมา
โอ้โห
ผมเลือก
โทรศัพท์กู
ถ้ามีวีเลเจอร์เราจะปล้นอะไร
เลือกหมาครับ
หมาปกป้องชีวิตมึงได้เป๊ะแคป
หมา
ก้นของจีนเนี่ย
คนกับปู
แต่วิลเลเจอร์ให้
แคปมันของจีนเปล่าวะ
แป๊บนี่มันไอ้นี่ปะ
ไอ้ที่น่ะไอ้เขา
เข้าไหมครับหลักไหม
ไม่ไม่น่าจะเป็นของจีนน่าจะเข้าของจีนไม่มั่นใจ
อีกตัวหนึ่ง drop เชือกกับอีกตัวหนึ่งความสามารถคือฆ่าปุ๊บจะได้มือเอาไว้ทุบบล็อกได้ไกลขึ้น
ไม่
พี่เลือกอะไรครับ จะได้วางบล็อกอะไรอย่างงี้ไกลขึ้น
ไอ้ด้านซ้ายอ่ะไอ้สีฟ้าอะมันเวลามัน trade ของอะของมันแย่ไปแต่ว่าเราเอาหนังกับเชือกได้ แต่ว่ากูเลือกหนังกับเชือก
กูเลือกหนังกับเชือก Spider กับ Zombified Piglin ครับ
หนังร้อง
ไปพิกวิน ตอนแรกผม
สไปเดอร์
ชอบ skin เก่านะเว้ย ผมชอบ skin เก่านะ
ผมว่าผมเลือก Piglin นะ เอ้ย
ไอ้ Zombified Piglin อ่ะชอบ skin เก่านะ spider แล้วกันเพราะว่า drop ใหญ่อันนั้น drop แค่เนื้อ
ซอมบี้กับ Chestnut
อาหาร
อาหาร แล้วอีกอันนึงไม่ใช่อาหารแล้วพี่ Fisher Villager แล้วก็
เอา เอางี้แล้วกันเลือกสุ่มๆไปไม่ค่อยชอบ villager
เอ้าพี่ไอ้
ซอมบี้ villager กับ โอน
Blacksmith
แบ็ค
Villager โอน Blacksmith ผมเลือกซอมบี้
skin เก่ามั้ง
ผมเลือกซอมบี้ครับ
มันเป็น farmer เป็นชาวคนสวน
ไม่ใช่
ชาวสวน
เป็นร้านรักษามาของถูก
แบ็คชอบหมาดำผมชอบสีดำจุ๊บๆอาบาเนโล
อืม Armadillo กับ
อาบาเนโลไหม
พาสตี้
มันเป็นเกาะให้หมาได้
แต่ผมว่าหมาน่ารักนะ อ้าว Ender Dragon กับ Mushroom Cow
มึง ไอ้นี่ให้ไอ้สีแดงให้ความอร่อยแล้ว ก็สถานะบางอย่างถ้า
Ender Dragon ยากครับไม่เอา ผมไม่ชอบ ไม่ชอบ Ender Dragon ยาก
มึงไม่ทำมึงก็ไม่จบเกม
คือไม่ทำก็ไม่จบเกม แต่ผมว่ามีลาตัวนึงชอบว่ะ
ดองกี้
อันนั้นเขาชอบ
เอาไงกันมัดรูมแล้วกัน
เราเลือกอะไร Mushroom
อาหารเอาอาหาร
ชอบอาหาร
เพนกวิน
แล้วก็ Pink Villager
กับพิงวิลเลเจอร์
เพนกวินเพนกวิน เป็น mod เป็นอะไรก็ช่างเพนกวิน
ไพลอต
Parrot
สโนวี
Snowy Wolf
สโนวี ไพลอตมันเต้นได้
แต่มันเต้นได้ น่ารัก
อุ้ย
Wandering Trader กับ
ไอ้ยี่นี่
ไอเฮียนี่อุ้ยเริ่ม VS เก่าๆแล้วเหรอเฮียแล้ว
อุ้ย
ผมเลือก Parrot พี่
ใช่เรื่องละ แย่ละ
เลือกนกแก้ว
มันเต้นได้ไม่ถามความคิดเห็นไอ้เต้เหรอ
เป้เลือกอะไรครับ
ไม่ต้องห่วงผมไม่สนใจครับผมวาดรูปอยู่
คน
ผมเห็นข้างซ้าย
โอเคอ่ะเอามีดเลยเอาบอก
ข้างซ้ายมีตูดโกเลมพี่ โอ้อะไรวะ
แมวเหี้ยหำหักเลย
เฮ้ย หมาดำ หมาดำ หมาดำ
มาเลยมาดำกับเขา
แพนกวินกับมัดรูมขาวผมเลือกแพนกวินนะถึงมันจะไม่เข้าเกมก็เถอะ
อาหาร
อาหาร ตายเอ้ย
ซอมบี้กับ spider
พี่กับสไปเดอร์
ขอถามเลยหน่อยไอ้มึงชอบนี่ปะ เออเคยดูไอ้สคูลไหมครับปะ
เคยดูพี่เคยดู
นะครับสคูลปะ
เคยดูเคยดู
อืม กูไม่สนกูจะดูกูจะเรื่องของดี
ผม
ไปสนอาหาร
ซอมบี้
อาหาร
อาหารเออ
เก่งดี
อามาเดโลกับ
เกาะให้หมา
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 creeper กับซอมบี้ villager
iconic
iconic ยอด creeper กับ fox
แย่ละ
หมาจิ้งจอก ผมเลือก creeper นะ
ที่ว่าไงผมชอบ iconic นะ
เออผมชอบ iconic creeper ครับ ไม่ถามความคิดเห็นเป้เลยอาหาร
อาหาร
หมาดำ
หมาดำ
หมาดำเออ
อุ้ย
parrot ครับนกแก้วนกแก้ว
ยาก ไอ้ไอ้นี่ เอ้ยมันแต่มัน
มันเต้นได้
ทำให้หมามึงตายยากขึ้นนะเว้ย
มันเต้นได้
มึงรักหมาไหม
ไม่ ชอบนกแก้ว
อืม อุ้ย สี่ตัวสุดท้ายแล้ว
creeper หรืออะไร
iconic
ใจ yes sir yes sir
อุ้ย
<laughs> นกแก้ว
อุ้ยดีทั้งคู่
อันนี้ให้เป้เลือกให้เป้เลือกเป้ครับเลือกอะไรระหว่างนกแก้วกับหมาดำ
อ่ะให้ไปเลือก หมาดำเลยนกแก้ว
นกแก้วหรือหมาดำเป้
อื
นกแก้วเต้นได้นะ
หมาดำครับ
เย้ หมายคู่สุดท้ายแล้ว
หมาดำ creeper
Creeper Creeper
Oh man
iconic
เย่
iconic
เย่ creeper winner เฮ้ย
winner
Yes
อันสุด เย่
อะไรครับอะไรอะไรอะไร อันไหนดีครับ
จบแล้ว
เราไม่ได้ทำ
อ้าว
creeper 68%เว้ยที่เราทำ อ้าวเรายังไม่เจอไอ้นี่เลยเรายังไม่เจอ Warden กับ Villager ไอ้นี่เลย น่าเสียดาย
จบคลิปเลยไหมครับ
ไปก็ได้ พอละ
พี่
จบละ
พูดเลยพี่พูดจบเลยผมให้เกียรติพี่
ก็ขอขอบคุณที่ว่ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ น้ำสับปะรดอร่อย
น้ำสับปะรดอร่อย เรียกง่ายๆครับ
ใช่
นี่แหละ
จบเลยเย่จบแบบโง่ๆด้วยกูไม่ตัดออกด้วยเย่
จบควาย
จบควายๆเย่
โอเค